กลุ่มเสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดกับคลัสเตอร์ตลาดโรงสีเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เข้าตรวจหาเชื้อเชิงรุกที่รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานค่ะคันที่กระจายตั้งจุดตรวจในเขตเมืองกาฬสินธุ์หลังพบคลัสเตอร์ตลาดโรงสีซึ่งสองสามีภรรยาเดินทางกลับมาจากเบลเยียมไปกินอาหารแล้วก็ติดโควิดสายพันธุ์โอมิครอนทำให้มีผู้ติดเชื้อแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะซึ่งเป็นสายพันธุ์โอมิครอน หกสิบหก คนและกำลังรอผลอีกกว่า แปดสิบ คน และคลัสเตอร์ตลาดโรงสียังกระจายไปในจังหวัดอุดรธานีและหนองบัวลำพูอีกสองคนด้วยกันค่ะ
ไปดูการแชร์ภาพและข้อความในสื่อสังคมออนไลน์นะครับก่อนหน้านี้มีการระบุว่าผู้ติดเชื้อโอมิครอนสามคนอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นชายอายุ สิบหก ปีครับเข้าไปชมคอนเสิร์ตงานช้างแฟร์ ล่าสุดทางศูนย์โควิด สิบเก้า จังหวัดสุรินทร์ยืนยันนะครับว่าผู้ป่วยคนนี้ไปเที่ยวงานในวันที่ สิบห้า และ สิบเจ็ด ธันวาคมซึ่งเป็นการแสดงคอนเสิร์ตของปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์แต่ได้รับเชื้อภายหลังจากไปที่งานนั้นครับก็คือรับเชื้อในวันที่ สิบแปด ธันวาคมเพราะไปสัมผัสผู้ติดเชื้อจากสามีของน้าสาวเป็นชาวเดนมาร์กส่วนญาติๆอีก สิบเก้า คนอยู่ระหว่างสังเกตอาการครับ
ครับนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เขาไม่ได้เข้ามา แล้วก็ เอ่อตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ เนี่ยยังไม่แสดงอาการโอกาสที่จะเกิดการติดต่อติดเชื้อเนี่ยน้อยมากนะครับ แต่ แต่เพื่อความไม่ประมาทก็ได้มีการสื่อสารออกไปในทั้งจังหวัดนะครับว่าไม่ว่าจะงานช้างเองกิจกรรมรวมกลุ่มหรือว่ามีบุคคลที่เราสงสัยเราเองสามารถติดต่อทางโรงพยาบาลในแต่ละอำเภอได้เลย ขอตรวจ เอ ที เค ก็ได้ หรือจะตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อที่จะยืนยัน ตัวเราเองนะครับ ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงตรวจฟรีครับ
ส่วนที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยค่ะพบผู้ป่วยเป็นผู้หญิงติดเชื้อจากสามีชาวฝรั่งเศสนะคะที่เดินทางเข้าประเทศไทยวันที่ สิบหก ธันวาคมส่วนคนในครอบครัวยังไม่พบเชื้อค่ะ
ไปดูที่จังหวัดลำพูนกันบ้างนะครับพบผู้ติดเชื้อโอมิครอน
สูงทั้งหมดนะคะ ได้เข้าสู่กระบวนการ
ติดเชื้อหรือคลัสเตอร์ที่กำลัง active เป็นของอำเภอเมืองอยู่
แล้วสี่คนครับเป็นครอบครัวเดียวกัน มีสามีภรรยาลูกวัยสี่ขวบและยายอายุ หกสิบเก้า ปีเดินทางไปตลาดโรงสีจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
สองเข็มเป็นซิโนฟาร์มที่พี่น้องประชาชนถามว่าสถานการณ์ลำพูน
เมื่อกลับถึงลำพูนก็ไปตรวจหาเชื้อ พบว่าติดโควิดสิบเก้า เป็นสายพันธุ์โอมิครอนส่วนญาติอีกสิบคนซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงตอนนี้ผลตรวจยังเป็นลบครับ
ที่จังหวัดกระบี่ค่ะเจ้าหน้าที่ประจำท่าอากาศยานนานาชาติตรวจคัดกรองนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเข้มงวดนะคะหลังจากครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสามคนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาติดโอมิครอนพร้อมกับติดตามอาการของนักท่องเที่ยวอีกกว่าร้อยคนค่ะ
ส่วนหญิงในอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับตอนนี้ตรวจพบโควิด สิบเก้า เป็นสายพันธุ์โอมิครอนเหมือนกันหลังจากเดินทางกลับจากอิตาลีครับจากการตรวจเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงตอนนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มครับ